ตรงนี้เฮ็ดเหมือนงบหลายไปนะครับโดยประมาณครับ
ตัวนี้หมดประมาณ170,000ครับ
170,000นะครับพี่น้องอันนี้คอกมาตรฐานเหล็กคุณภาพเบื้องสังเกตดิเหล็กไอ้คุณภาพดีๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็เฮ็ดเป็นลังให้อาหารเหงาแบบ พุ่นครับเหงาสุดพุ่นเลยนะครับเด้อแล้วก็คอกก็จะแบ่งเป็น1 2 3 4 4คอกแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
เป็นอ่างน้ำครับ
ลังให้น้ำนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเฮ็ดพลาดแน่อยู่ครับนี่มันเปลืองงบแน่อยู่
ตัวนี้พ้นพลาดจังไหนครับ ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งฟาร์มงัวอีกฟาร์มหนึ่งนะครับพี่น้องครับซึ่งเจ้าของฟาร์มนี่ก็ถือว่าเป็น ฟาร์มคนหนุ่มวัยรุ่นนะครับพี่น้องครับที่เพิ่นหันมาเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้ มีเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้รับชมแน่นอนนะครับเด้อนี่หมู่ยืนอยู่นี่แม่นเมื่อละครับพี่น้องต้องบอกเลยว่าอยู่นี่มีทั้งบราห์มันลูกผสมแล้วก็มีบีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องแล้วก็มีงัวเลมันแล้วก็มีงัวชาโลเล่ด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดราคากันเดี๋ยวก็ต้องพูดคุยกับหนุ่มน้อยนะครับเจ้าของฟาร์มงัวตรงนี้นะครับพี่น้องครับว่าเพิ่นเป็นหนุ่มเป็นแหน่นเป็นหยังคืออยากคิดมาเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับพี่น้องครับเอาแล้วก็ฟาร์มงัวแบบนี้จะไปในทิศทางไหนนะครับจะพาพี่น้องไปพูดคุยกับทางเจ้าของฟาร์มกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
สวัสดีครับผมโก้นะครับเป็น นี่ครับเจ้าของฟาร์มเนี่ยครับ
เจ้าของฟาร์มของเขานี่มีซื้อฟาร์มไปครับ
ยังบ่ทันมีครับ
ยังบ่ทันมีเนาะเอาบัดนี้พิกัดตรงนี้นี่อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านโนนสะพังครับตำบลขวาว
โนนสับ
อำเภอเมืองครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นฟาร์มงัวที่อยู่กลางทุ่งนาเด้อครับพี่น้องครับเอาบัดนี้ผู้ใด อยากจะฮู้นะครับพี่น้องครับว่าน้องเป็นหนุ่มเป็นแหน่นนี่เป็นยังอยากเฮ็ดฟาร์มงัวเอาปัจจุบันน้องโก้นี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ20 ปีครับ
20 ปีพอดีเอาไอเฮ็ดฟาร์มงัวของน้องโก้นี่เฮ็ดมาโดนปานใดล่ะครับ
แม่นครับ เฮ็ดได้กำลังสิเข้าปีที่2ครับ
กำลังสิเข้าปีที่2นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นฟาร์มงัวที่มาตรฐานเลยนี่บัดนี้จุดเริ่มต้นของน้องโก้ล่ะครับเป็นหยังเขาคืออยากจะเฮ็ดฟาร์มงัวครับ
แม่นครับผม กะ มักแบบนี้นะครับมาอยู่บ้านมันบ่มีแนวเฮ็ดแหละครับก็เลยแบบว่าสิหา แนวเฮ็ดอยู่บ้านก็เลยมาเลี้ยงงัวแหละครับ
เลี้ยงงัวนะครับเนาะ
แม่นครับผม
ซึ่งปัจจุบันนี่ตามที่ผมไปถ่ายคลิปมานะครับจะเห็นวัยรุ่นนะครับหรือว่าที่เป็นเยาวชนอยู่นี่หันมาเฮ็ดฟาร์มงัว เป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นในส่วนของ ผู้ที่เฮ็ดเป็นงานประจำหรือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับพี่น้องครับก็ถือว่ามีหลายแล้วก็งัวอยู่นี่ปัจจุบันมีกี่ตัวครับน้องโก
มีอยู่6 ตัวครับ
มีอยู่6ตัวนะครับแต่ว่ารอบนี้มีเห็นบีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับมีบีมาเตอร์ตัวนึงครับ
บีฟมาสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง วันนี้การลักษณะของฟาร์มงัวเขานี่เป็นแบบเขาจะเน้นแบบพัฒนาสายพันธุ์หรือเป็นแบบซื้อมาขายไปครับ
กะ มีพัฒนานำแล้วก็มีซื้อมาคันคนอยากได้ผมมาขายไปจังซี่นะครับ
ก็ขายไปคือกันแต่ว่าเห็นตัวหนึ่งอยู่หันมาใส่พอนอกไว้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็ บัดนี้แนวคิดว่าการเลี้ยงวัวนี่มันสามารถสร้างรายได้ให้น้องโกได้บ่ตามที่มาปีกว่าๆเกือบ2 ปีนี่
ก็ได้อยู่เดะครับมันก็พอได้อยู่ครับ แม่นครับถ้าเลี้ยงน้อยมันก็ได้น้อยแหล้วครับถ้าเลี้ยงหลายเราขยายไปอีกก็ ถ้ามีทุนก็ขยายไปอีกก็ได้หลายครับ
น้องโกครับบัดนี้การดูแลงัวนะครับ ปัจจุบันนี่ผู้ที่อยากจะเลี้ยงงัวสำหรับน้องโกนี่มันเลี้ยงยากบ่งัวนี่
มันก็เลี้ยงบ่ยากเดะครับว่าแต่ เรามักอีหลีแหละครับก็
ก็คือใจรักอีหลีนะครับเนาะ
แม่นครับ
ประเด็นในส่วนของการลงทุนนี่ผู้ใดจังงัวที่ยืนอยู่นี่ผู้ใดเป็นคนลงทุนให้ครับ
พ่อครับพ่อเป็นผู้ลงทุนให้ครับ ทั้งคอกทั้งงัวแหละครับ
ทั้งคอกทั้งงัว
แม่นเรามีหน้าที่เลี้ยงซื่อ
ก็คือไอ้ จังเขาคิดว่าอยากเฮ็ดฟาร์มงัวก็คือพ่อเพิ่นลงทุนให้ปัจจุบันพ่ออยู่ไสครับ
แม่นครับ พ่ออยู่เกาหลีครับเฮ็ดงานอยู่เกาหลี
เกาหลีเขาก็เป็นผู้ดูแลให้บัดนี้ก็คิดว่าจะตรงนี้ยึดเป็นสิคิดว่าเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยบ่ครับสำหรับน้องโก
แม่นครับ แม่นครับก็สิเฮ็ดอาชีพเป็นอาชีพท่าพ่อเลยครับพ่อกลับมาก็สิได้บ่ต้องมาสร้างใหม่
ครับผม
ก็สร้างปูท่ากันเลยครับ
ตอนนี้เห็นว่ามีแปลงหญ้าแล้วเนาะ
แม่นครับปลูกหญ้าไว้แล้วครับแปลง
มีแปลงหญ้าปลูกเลยเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้แหละครับพี่น้องครับก่อนที่จะไปเปิดราคาเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งราคากันอยู่นี่มื้อนี้น้องโกมีเปิดราคาตัวใดแน่ครับจักตัวเหรอ
มีอยู่5ตัวครับ
หมูแดงๆนี่แม่นเหมือนนะครับเนาะ
แม่นครับ 3ตัวแดงกับ2ตัวขาวครับ
3ตัวแดงๆนี่แล้วก็2ตัวขาวๆนี่เปิดราคาแล้วครับเด้อเราจังคอยไปเบิ่งกันว่าตัวนั้นเป็นไส้พอใดไว้นะครับพี่น้องครับ
2 ตัวขาวๆนี่
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวปาน้องโกพาขอไปเบิ่งงัวข้างในนะครับบัดนี้3ตัวนี้นะครับเด้อมีบีฟมาสเตอร์1ตัวนะครับพี่น้องเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลอดคอเข้าไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพาพี่พาน้องเข้ามาเบิ่งภายในคอกนะครับเด้อเอาขอเริ่มจากบีฟมาสเตอร์ตัวนั้นนะครับเด้อ
บีมาสเตอร์
บีฟมาสเตอร์นี่เป็นงัวเทียวมาจากฝูงแม่นบ่ครับตัวนี้
แม่นครับงัวป่วยอยู่ฝูงครับมันเลยแบบตื่นจักหน่อย
อาจิ ตื่นๆจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้บีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวเด้อครับพี่น้องครับอายุประมาณเท่าใดแล้วครับน้องโกตัวนี้
อายุ 13เดือนครับ
อายุ13เดือนขวบปีพอดีนะครับเป็นตัวแม่นะครับเด้อใครอยากจะได้สายเนื้อบีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับอยู่นี่มีให้ฟรีให้น้องนะครับเด้อ
ใหญ่อยู่ครับ แม่นครับ อย่ามึนเลย
เอาจ้างน้องโกนี่ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ที่บีฟมาสเตอร์นี่
ตัวนี้บีมาสเตอร์ผมเปิดไว้69ครับต่อรองได้ครับ
69เด้อครับพี่น้องครับต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
แต่ว่ามันอาจจะบ่เห็นปานใดครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับรูปร่างส้นหนาส้นสูงก็สิประมาณ130ได้เด้อครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมีอยากจะได้บีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องครับสายเนื้อไปไว้ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับพี่น้องครับอยู่นี่เพิ่นก็เปิดราคา69ตอนนั้นน้องโกเนาะต่อรองเอาเด้อครับพี่น้องเด้ออยากจะได้แบบใดครับ
แม่นครับผม อยากได้โทรมาเอาครับ
โทรมาเอานะครับ
บอกว่าอยากขาย
อยากขายนะครับคำว่าได้ขายก็เสียไว้เลี้ยงไว้คอกนี่
แม่นครับ
นี่นะครับพี่น้องครับคนเลี้ยงงัวพี่น้องขันมีผู้อยากจะได้กับแบงครับพี่น้องเอาน้องโก้ครับถ้าพี่ถ้าน้องอยากได้เพิ่นสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ใดครับ ครับ
062-5587137 ครับ
การติดต่อล่ะครับนอกจากเบอร์โทรเรามี เฟซบุ๊กบ่ครับ
มีอยู่ครับ Facebook ชินวัตรโยปทุมภาษาอังกฤษครับ
ชื่อหยัง ชินวัตรอยู่ปทุมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับพี่น้องครับเอานอกจากบีฟมาสเตอร์แล้วสิพาเบิ่งลูกผสมตัวนี้ครับพี่น้องหัวโล้นๆเฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับน้องโก้ครับ
ลูกของเจมส์บอนด์ครับ
เจมส์บอล
007
007ตัวนี้โครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อส่วนสูงกับ440ได้แล้วครับพี่น้อง
แม่นครับ
ตัวนี้เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วคันผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้น้องโก้กับแบ่งอยู่เด้อครับเด้อ
ครับ
เอามาเบิ่งกันว่าน้องโก้เขาจะแบ่ง ตัวนี้ไปในราคาที่เท่าไหร่นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนท้ายครับพี่น้องครับเอาตัววิบนี่มันอาจจะตื่นจังหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าเป็นงัวฝูงครับพี่น้องครับ
มันเป็นงัวฝูง
นี่นะครับงัวตัวนี้จักเดือนแล้วครับน้องโก้ครับ
งัวตัวนี้14เดือน15เดือนครับ
14 15 เดือนนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวนี้14ถึง15เดือนนะครับพี่น้องนี่แหละส่วนหน้าพี่น้องครับนี่หัวหล่นๆเด้อ
14 จะเข้า 15เดือน
บัดนี้งัวอยู่นี่ของเขามีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
บ่มีจักโตครับบ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้อง
ถ้ามีตำหนิเอาเงินมาคืนเลยเอางัวมาเอาเงินมาเอาเงินคืนถูกบาทเลยครับ
เอามัน ตัวนี้น้องโก้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับหัวโล้นนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่82ครับ
82นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้งัวไปจด
ครับผม
FTF ได้นะครับพี่น้องครับเป็น F1 นะครับพี่น้องเด้อสามารถเอาตัวนี้ไปได้ นมตัวนี้ตามที่เบิ้งกับซี่เต้านะครับซี่หัวครับพี่น้องครับเอานี่แหละการเดินการยางบ่มีขาทกขาถอนนะครับพี่น้องตัวนี้ อยู่นี่มีลูกผสมบรามัน2ตัวนะครับพี่น้องครับตัวนี้เปิดไว้82นะครับเด้อตัวใหญ่อยู่เด้อครับพี่น้องนี่เดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะนี่แหละส่วนท้ายก็ได้ เอามีแบ่งสำหรับฟาร์มวัววัยรุ่นนะครับพี่น้องครับ เอาไปในตัวต่อไปล่ะครับตัวนี้หลังก็
ตัวนี้
ตัวนี้งัวจักเดือนแล้วครับ
15เดือนด้วยกันครับ
งัว15เดือนนะครับพี่น้องครับตัวนี้15เดือนคือกันเอาเลี้ยงอีกว่าโดนก็น่าจะเป็นสัตว์ผสมได้แล้วล่ะพี่น้องครับ
แม่นครับ ส่วนสูงทอกันเลยครับ
ส่วนสูงสำคัญนะครับกับที่140ได้ครับพี่น้องตัวนี้บ่ได้เห็ดเขาเด้อครับพี่น้องเด้อรูปร่างขา
140
ดำนะครับพี่น้องครับขีบหูดำขาดำนะครับพี่น้องครับ
บด
ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อ นี่แหละแผ่นหลังเดี๋ยวจะเห็นด้านนี้ครับพี่น้องครับนี่ โครงสร้างเนื้อหนังนี่ก็ถือว่าโอเคเลยแหละครับพี่น้องครับตัวนี้บัดนี้ตัวนี้แหละครับน้องโก้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่79ครับ
79เด้อครับพี่น้องก็คือเปิดไว้ในราคาต่ำกว่าตัวเมื่อกี้ครับพี่น้องราคาต่อรองได้ทุกตัวนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ต่อรองได้ ครับผม
เดี๋ยวเบอร์โทรผมกับสีค่อยๆขึ้นหน้าจอตัวนี้ทยอยให้ไปเรื่อยๆเนาะอันน้องโก้จุงไปทางคุณเห็นทางไทยเพิ่นนะครับเอาจุงไปทางคุณลูก ไป นี่ใจเห็นไทยยางเห็นด้านไทยครับพี่น้องครับ นี่ เอานี่เด้อด้านไทยทั้งสองตัวครับพี่น้องครับ ตัวนี้ลูกของพ่อได้ก่อนตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของเลือดลอยสายกรมปศุสัตว์ครับของกรมปศุสัตว์
เลือดร้อยกรมปศุสัตว์นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้ออยู่ที่นี่มีให้นะครับพี่น้องครับนอกจากลูกผสมอยู่นี่แต่มีตัวบรามันผสมน่าจะเป็นเลมันนะครับตัวนั้นเนาะ
ครับผม เป็นเลมันครับ
ตัวขาวๆตัวนั้นนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเข้าไปเบิ้งในส่วนของ คอกนั่นครับพี่น้องครับวันนี้อันนี้แหละครับพี่น้องครับสิพาพี่พาน้องเขามาเบิ้งตัว เลมันตัวนี้นะครับเด้อเป็นงัวที่รูปร่างโครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้องครับเนื้อหนังสูง140กว่าเลยนะครับพี่น้อง143ถึง145ได้แหละครับพี่น้องครับซึ่งตัวนี้เห็นบอกว่าน้องโก้เพิ่งได้มาใหม่แม่นบ่ครับ
ใหญ่ แม่นครับเพิ่งได้มาใหม่เลยครับ
เพิ่งได้ มันงัวขึ้นบ่น้องโก้ตัวนี้
ขึ้นแล้วครับแต่ว่าทับบ่ทันครับ
โอ้ถ้าบ่ทันนะครับ
แม่นครับ
ผสมรอบต่อไปเด้อพี่น้องตัวนี้งัวขึ้นแล้วเป็นงัวสาวนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้บามันผสมชาโลเล่นะครับพี่น้องครับลักษณะของหลังจะเป็นตรงๆนะครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ผสมรอบต่อไปก็พอดีเลยครับ
อ่างใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องความลึกมากครับผมเอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับงวดประมาณจักเดือนเลยต้องโก้เพราะ17
สูงครับ
18เดือนไปตัวนี้
ตัวนี้18 เดือนครับ
ประมาณ18เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แหละรูปร่างส่วนหน้าครับพี่น้องเอาน้องโก้ตัวนี้ห้องไว้ที่เท่าไหร่ครับ
แม่นครับ ตัวนี้ห้องไว้ที่72ครับ
72,000นะครับพี่น้องสำหรับงัวสาวตัวนี้เด้อใครอยากจะได้พี่น้องครับอยากจะให้เนื้อหลายก็นี่มันมาหลายแล้วครับเอางัวเท่ามาซะอีกพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ แม่นครับ
เนาะใหญ่ๆแบบนี้ครับพี่น้องครับมาสายเนื้อแล้วครับพี่น้องเอาใครอยากจะได้แบบนี้ตัวนี้สังเกตการเดินการยางนี่บ่มีขาทกขาถอนนะครับเด้อเดินคล่องแคล่วดีครับพี่น้องครับเอาอยู่นี่มีให้พี่ให้น้องเลือกหลายครับพี่น้องครับ
บ่มีครับ
งัวขาวงัวแดงนะครับพี่น้องครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้ก็บ่มีตำหนิตรงไหนนะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
นี่พี่น้องผมให้เบิ้งโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังตัวนี้เนื้อไหลเด้อครับพี่น้องนี่เอาไปอัดเข้าอีกครับพี่น้องครับ
บามันเทา
นี่ใครอยากจะได้นะครับพี่น้องครับ นี่เปิดไว้ที่72นะครับตัวนี้เด้อ
ครับผม
เอาน้องโก้เบอร์โทรศัพท์บอกไปเรื่อยๆครับเบอร์หยังครับ
เบอร์โทร 062-558-7137 ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับเบอร์น้องโกอยู่นี่บ้านโนนสะพังนะครับพี่น้องครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องครับเอา
แม่นครับ
หม่องใดฟาร์มใดมีงัวพ่อให้พี่ให้น้องได้เลือกชมผมกะสิไปทายมาให้พี่ให้น้องนะครับเด้อแล้วก็ในส่วนของคอกพุ่นก็สิเป็นงัวชาโลเล่ตัวนี้ท้องบ่ครับนมใหญ่ๆตัวนี้ท้อง6
ชาโรเล่ ท้อง6 เดือนครับ
เดือนนะครับพี่น้องครับเป็นงัวชาโลเล่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ใหญ่เลยล่ะผู้ใดอยากจะได้ชาโลเล่ได้บีบนะครับพี่น้องได้บามันลูกผสมอยู่นี่มีให้ฟรีให้น้องได้เลือกตัวนี้ส้นสูงกะสิ100เกิน145แล้วเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อใครอยากจะได้เนาะเอา
แม่นครับ เกินอยู่ครับ
อันดำๆนี่พี่น้องครับอันนี้ขี่มันเด้อครับเด้อบ่ได้อาบน้ำให้มันครับพี่น้อง
ขี่ ฝนตกครับ
เอา นี่แหละครับพี่น้องนมใหญ่ๆนี่ตัวนี้ท้องใส่ชาโลเล่บ่หรือว่า
ใส่เหล่เลยครับ
ใส่เล่คือเก่านะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้เด้อมาเบิ่งกันว่า
แม่นครับใส่เหล่ครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาจุงไปทางคุณน้องโก้นี่
ตัวนี้จูงได้ครับ
หาใส่แดดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งทางนี้นะครับเนาะเอานมใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้เด้อครับพี่น้องครับ
มาเห็น
บ่รู้ว่าพี่น้องจะเห็นชัดบ่เด้อครับเด้อนี่แหละการเดินการยางนะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้จูงได้ครับเอาไปเล่มหญ้าได้
ท้อง 6 เดือนใส่ชาโลเล่เช่นกันตัวนี้น้องโก้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่53ครับ
53,000นะครับพี่น้องครับต่อรองเอาต่อรองได้ทุกโตนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ถือบ่มีตำหนิอย่างนะครับเนาะ
แม่นครับผม ต่อรองเอาครับ บ่มีครับรับประกันครับ
ไม่มีตำหนินะครับเด้อนี่แผ่นหลังด้านข้างปุงๆครับพี่น้องครับเอาอยากได้ตัวใด53 53,000นะครับพี่น้องครับ นี่แหละ บัดนี้เป็นแม่พันธุ์ประจำคอกของน้องโก้ก็คือตัวบรามันตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้นี่ก็ถือว่าเป็นตัว อันนี้ท้องไงท้องแล้วมันบ่ครับนี่ติดท้องแล้ว
ท้อง 5 เดือนแล้วครับท้องพอนอก
ท้อง 5เดือนไทยพอนอก
แม่นครับผสมพอนอกไว้
เพราะ ผสมพอนอกจำได้บ่ว่าตัวไหนครับผม
จำบ่ได้เด้อครับ
จำบ่ได้ก็ต้องเบิ่งในใบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ มันเป็นชื่อภาษาอังกฤษ
นี่นะครับพี่น้องครับโอ้
มิสเตอร์ยังบ่ครับ
ย่างไงเลยครับตัวนี้เป็นงัวสาวด้วยครับพี่น้องครับนี่แหละเอา
ท้องแรกเหรอครับนี่
นี่ท้องแรกงัวสาวด้วยครับหัวรุ่นแบบนี้ตัวนี้เป็นลูก
ลูกซีไว้
CY096 นะครับน้องโกเนาะ
แม่นครับ
นี่นะ นี่เป็นแม่พันธุ์ประจำคอกถ้าเบื้องว่าน้องโกนี่จะใส่พอนอกจะออกมาแบบไหนนะครับเห็นว่าใส่แยกเพศไว้น้ำนี่ครับตัวนี้
แม่นครับ ใส่แยกเพศครับเพศูแม่
เอาผ้ใดอยากจะเยี่ยมชมคอกของน้องโกก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้มั้ยน้องโกเนาะ
เข้ามาได้เลยครับ
เข้ามาได้นะครับเนาะ
แม่นครับ
อยากจะมาแบ่งงัวตัวหมูทางพูนไปเลี้ยงกับมาคุยกันเอาอยู่หน้าคอกครับพี่น้องครับเอา
มาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับโทรมาก็ได้ครับ
มาเบื้องหน้าคอกได้ นี่นะครับวันนี้คอกของน้องโก้นี่ไอ้ตรงนี้เฮ็ดเหมือนงบหลายไปนะครับโดยประมาณครับ
ตัวนี้หมดประมาณ170,000ครับ
170,000นะครับพี่น้องอันนี้คอกมาตรฐานเหล็กคุณภาพเบื้องสังเกตนี่เหล็กไอ้คุณภาพดีๆทั้งนั้นครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ
แล้วก็ด้านหน้าก็เฮ็ดเป็นลังให้อาหารเหงาแบบ พุ่นครับเหงาสุดพุ่นเลยนะครับเด้อแล้วก็คอกก็จะแบ่งเป็น1 2 3 4 4คอกแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น
เป็นอ่างน้ำครับ
ลังให้น้ำนะครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเฮ็ดผาดแน่อยู่ครับนี่มันเปลืองงบแน่อยู่
ตัวนี้พ้นพลาด จังไหนครับ
ผาดเพราะว่าคันสมมุติว่า มันถึกแดดเนาะครับแดดส่องสิมันสิเป็นตะไคร่น้ำจังซี่ครับแม่น
ใส่ไข่น้ำนะครับพี่น้องครับ
คันผู้ใดอยากเปลืองประหยัดงบกว่านี้ก็ เฮ็ดเป็นคอกธรรมดาก็เอาอ่างน้ำใส่ซื่อๆก็ได้ครับแม่นครับมันจะดีกว่า
เอาอ่างน้ำใส่เอาไว้ในคอกซื่อๆเนาะ
ก็จะเฮ็ดระบบน้ำไหลก็ได้ครับ
อันนี้ก็ ถือว่าเปลืองงบไปนะครับเนาะ
เปลืองงบไปครับ
ประหยัดงบไปได้อีกนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
เอาคอกโดยประมาณแล้วคอกหนึ่งก็สิ ประมาณ เท่าไหร่นี่น้องโก้ยาวนี่น่าจะ7 เมตรเนาะ
ยาวนี่7ครับกว้างหนาประมาณ 4 เมตร
ประมาณ 7 เมตร ประมาณ4 เมตรโดยรวมๆแล้ว
แม่นครับ
ยาวไปพุ่น4คอกนี่ก็ประมาณ
16
15 เมตรได้เด้อครับพี่น้องครับโดยประมาณนะครับพี่น้องครับล้างให้อาหารก็ถือว่ากว้างดีเด้อครับพี่น้องนี่ซึ่งหลายๆคนนะครับพี่น้องครับ
15 16 เมตรนะครับ
การทำฟาร์มทำอะไรของงัวนี่ครับเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนี่ บางคนนี่เขาอยากจะเฮ็ดอยู่อาจจะบ่มีทุนนะครับพี่น้องครับแต่ว่าสำหรับน้องโกดิเพิ่นอยากเฮ็ดแล้วก็มีผู้ลงทุนให้เพิ่นแล้วก็ในส่วนของใจก็ต้องรักน้ำน้องโกเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็พ่อแม่ยายตาก็สนับสนุน
แม่นครับสนับสนุนทุกคนครับ
ให้เฮ็ดนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับนี่ก็ถือว่าจะไปได้ดีเลยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพายางออกไปเบื้องหน้าคอกทางนี้นะครับเด้อก่อนที่จะจบคลิปครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ปัจจุบันนี้จังไอ้คอกงัวอยู่นี่บ้านก็อยู่อีกหม่องหนึงนี่ครับพี่น้องน้องโกก็จะค่อยมาให้อาหารยามมื้อเช้ายามมื้อแลงสิวะ
แม่นครับให้มาเช้ามาแลงนี่แหละครับเกี่ยวหญ้าให้
ค่อยมาเบิ่งอยู่เรื่อยๆเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับนี่ด้านหน้าบริเวณคอกครับพี่น้องครับก็เริ่มต้นจากตรงนี้ไปแล้วครับพี่น้องก็ได้ผลผลิตแล้วขายไปก็จังสิค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ก็สิวางแผนว่าสิเฮ็ดอีกคอกหนึ่งอยู่ครับอยู่หม่องนี้
สำหรับ ป้าหญ้าเนี่ยบ่
แม่นครับป่าข้าวโพดนี่ครับ
โอ้ ป้าข้าวโพดนะครับพี่น้อง
สิถมขึ้นอีก
ซึ่งบริเวณตรงนี้เป็นกลางทุ่งนานะครับเด้อก็ถือว่ากว้างขวางดีอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละ นี่จังการจัดการฟาร์มการจัดการขี่นี่ก็เก็บซุมือได้ครับพี่น้องนี่คอกก็ถือว่าสะอาดสะอ้านดีเลยแหละครับพี่น้องครับ
กวาดทุกมือครับ
เอาจังไหนคลิปนี้ถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาเยี่ยมน้องโกนะครับพี่น้องครับก็สามารถเข้ามาได้เอาน้องโกครับก่อนที่จบคลิปนี้ฝากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เฟซบุ๊กไว้อีกเทื่อนะครับผม
เบอร์โทรนะครับ
ครับ
062-5587137 ครับ
ครับ เฟซบุ๊กครับผม
Facebook ชินวัตรโยปทุมภาษาอังกฤษครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้หน้าจอตรงนี้นะครับเด้อเอาเจ้าในคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้แล้วกันว่าคลิปต่อไปผมสิพาพี่น้องไปเยี่ยมคอกใดนะครับพี่น้องครับไปพูดคุยกับไผเจ้าของฟาร์มมีแนวคิดแบบใดก็ติดตามไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่คอกวัวคนหนุ่มวัยรุ่นสร้างตัวคอกนี้ครับพี่น้องครับขอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ